สำหรับใครที่หลงมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดติดตาม กดกระดิ่ง กดพวกนี้ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ผมจะมาทำอะไรนั้นก็เชิญไปดูในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ เอาแล้วขอกล่าวถึงกดกันด้วยเลยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Tower Defense กันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ freezer กับ minigun ปะทะ Fullen อีกแล้ว ซึ่งแน่นอนเราต้องเอา freezer กับ minigun ไป แล้วก็เอาคอมเมนเออ แล้วก็เอาเพชรบอล เพื่อไปกันไว้ตอนแรก <coughs> เราจะมาดูกันว่าminigun จะทำได้ถึงขนาดไหนนะ จะทำได้ดีกว่า คาวบอยหรือว่าจะทำได้แย่กว่าคาวบอยนะ เซตหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็กู ทำไมคาวบอยทำไมถึง ครูบอสมันวางแค่4ตัววะ เกือบไปอัพละกู โอเค ให้เรามานั่งวางเพชรบอลตรงนี้ โอเค ให้เรานั่งวางเพชรบอลตรงนี้ <coughs> ตอนแรกทำเหมือนเดิมเลยไปนั่งวางฟาร์มก่อนเสร็จแล้วมานั่งวางเพชรบอลตรงนี้ ใช่ ลืมบอกไปคนที่เข้ามาใหม่ๆนะ โอ้ ลืมบอกไปหลายคลิปเลย ถ้าเราอยากได้เงินประมาณ600บาท เราต้องจอยกลุ่ม Tower Defense นะ เราถึงจะได้ ไม่งั้นก็ไม่ได้ โอเค ผมบอกแล้วนะ ซึ่งลิงก์เขาก็อยู่ตรงหน้าเกมเขาเลยมั้ง ตรง description เขาเลย จอยคุณก็จะได้เลย จะได้อัพฟาร์มเหมือนเดิมเลย แล้วก็เอาเงินที่เราได้เนี่ยมาอัพ เนี่ย อัพเลยวะ ใช่ เพชรบอล <coughs> จากนั้นให้วางเพชรบอล2ตัว อัพอีก1 อัพตัวไหนตัวนึงก็ได้เป็นเวล2 จากนั้นเราก็นั่งปั๊มฟาร์มมันยาวๆจนถึงเว็บ10 จนถึงเว็บ12 ให้เรามานั่งวาง minigun แต่ไม่ใช่เว็บ12 ให้มานั่งพึ่งมานั่งวางนะ ให้วางก่อนหน้านั้น เพราะไฮเดนมาตอนเว็บ13จากนั้นให้เรามาวางเพชรบอลเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ซึ่งไอตัวหำนี้วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วจากนั้นเราก็รอ นั่งวางฟาร์มก่อนเลยก็ได้วะ เอาฟาร์มเพิ่ม โอ้ไม่น่ามันรอดไปได้ช่างมัน ซึบอัพ โอ้เรียบร้อยไป2จะได้ minigun ทันไหมเนี่ย 2,000 เลยนะ โอเค อัพฟาร์ม ผมเชื่อเพชรบอกผมทำได้ โอ้เว็บหน้าเราต้องวางนี้แล้ว ต้องวาง ต้องวาง minigun ละ
เอ้ยด้านหลัง เฮ้ยคุณเหมือนเตอร์
Minigun วางตรงนี้ อัพ อันต่อไปเพื่อให้ได้ เป็นของ อ๋อ my god จากนั้นให้ลบเพจบอลตัวนี้แล้วไปอัพตัวนี้แทน minigun ดีนะไม่มีการชาร์จเนี่ย โอเค minigun ยื้อไว้ได้วะ ระวัง minigun เพิ่ม อัพ โอเค minigun นั้นทำได้ไม่ดีเท่ารถว่ะ ทำได้ดีกว่าสิ ดีกว่ารถเลย เพราะว่ารถนี่มันต้อง2คันเนาะ ส่วน minigun แค่2ตัวไป3คัน minigun 3ตัว ประมาณ2ตัวก็อยู่ วางไปก่อนเลย spam minigun ไปก่อนเลย สแปมไปก่อนอย่างอื่นไว้ทีหลัง ลองให้เพชรบอลมันได้ใช้งานหน่อยดิ เริ่มวาง freezer แต่ก็ยังไม่ต้องทำอะไรที Fullen กูว่าแพ้แน่ แต่ว่าคงไปถึงด่านไหนอีกเรื่องหนึ่ง Fullen ให้กูมาช่วยอะไรวะ โอ้เชี่ย แล้วเว็บต่อไปนี่แหละ เว็บต่อไปนี่หายยานา โอ้เชี่ย โอ้ไม่นะ มันไวไป มันไวไป โอ้ไม่ไหว Fullen ไปแล้วก็ไปนั่งวางฟาร์มซะ แล้วเราก็ไปวางเพย์บอล เราวางเพชรบอลชิดๆตรงนี้ เราจะได้วาง2ตัวได้ตรงนี้ งานตรง วางตรงนี้ได้เนี่ยว่ะ งั้นวางตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ย
แต่ก่อนอื่นเราคงต้องวางตรงนี้ก่อน
เฮ้ยที่รู้จะมาแล้ว
แล้วก็วางตัวหนึ่งตรงนี้ จากนั้นอัพฟาร์มแล้วก็มาอัพไปนี้ ปึ๊บหายไป สีทุกตัว เหลือ แล้วก็ไปอัพปิ้ง โป๊กฉับเรียบร้อยเราได้เพชรบอลเวล1 ไม่ได้ นี่ก็ได้ โอ้ เอาละ เราต้องมานั่งวางเพชรบอลเพิ่ม อีกตัวหนึ่งตรงนี้ จากนั้นวาง minigun ให้เรามาวางตรงนี้ ก่อน wave 20 เราต้องมีถึงประมาณ 2 เราต้องมีประมาณ 3 ตัว แล้วก็ freezer อีก 4 ตัว โอเค อัพปุ๊บ วางฟาร์มเพิ่ม แล้วก็อัพอีกทีหนึ่ง โอเค จัดการได้หมด แล้วก็มาอัพเพชรบอลตรงนี้ตรงหนึ่ง วิ่งมาละ มันวิ่งมาละ นี่โหแม่งเยอะกว่าตัวเดิมปกติอีก เว็บ10ต้องมี minigun 1ตัว เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำไงก็ได้ให้เว็บ10นั้นเรามี minigun 1ตัว โอ้โห ไปกันเยอะเลย ก็ประมาณ 3 3 โอ้ลดไป6 จากนั้นเราไม่ต้องรีบสกิป เรารอไปยาวๆได้ เสียอีกหนึ่งวะหนึ่งโอเค ช่างมัน โอ้โห ผมโคตรเยอะเลย เมื่อเราก็ต้องมานั่งวาง minigun ตรงนี้แล้วอะดิ ไม่เป็นไรเราวางไปตรงนี้ไปก่อน ปกติเพชรบอลมันไหวนะ พึ่งไปนะ พึ่งไป โอเค เสียอีก เท่าไหร่วะ29โอ้โห จริงๆก็ไม่อยากเสียเลยนะ แต่มันช่วยไม่ได้ เรามาวางไว้ตรงนี้ อัพ2ขั้น โป่ง ฟาร์มไว้อัพทีหลังได้ ไม่ดีกว่าเราไม่อัพเพิ่มดีกว่า เราไม่ skip ดีกว่าเราต้อง วาง minigun โอ้ my god minigun อีกตัวหนึ่ง 1 2โอเค พอดี เพราะฉะนั้นแล้วเราลบตรงนี้ได้เพราะมันก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว วางฟาร์มเพิ่มก่อนได้ แล้วเราก็มานั่ง วาง minigun เพิ่ม เป็น3ตัวจากนั้นเราก็รีบวางฟาร์ม ปั๊มเงินให้ได้เร็วที่สุดให้เรามีฟาร์ม8ฟาร์ม ก่อน wave 10กว่า เรารอได้ เราไม่รีบ เรารอคุณตายได้ เราไม่รีบละ โอเค ตอนนี้เรามีฟาร์มอยู่ เพื่อความปลอดภัยแล้วกูนั่งวางคอมพิวเตอร์มัน buff เพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็ได้ มันอาจจะปลอดภัยกว่า โอเค เรามีฟาร์มถึงขนาดนี้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอเค วาง8ฟาร์มละ ให้เราอัพ โชคร้ายเลยตั้งแต่ขั้นสอนแรก please โอ้โห อย่านะเฮ้ย อีก3ตัวเนี่ย2ตัว อย่าเอาโหเป็นบอสซะละ โอเค พอไหว ยังพอได้ ยังพอได้อยู่ เราต้องมี minigun ถึง2ตัวที่เป็นเวล3กับ freezer หลายตัว โอ้ my god โอ้โห3ตัว บ้าปะเนี่ยชาย โอเค จากนั้นให้เราอัพ minigun โอ้โห คือจะเสพมาแต่ตัวบอสไม่ได้ นะเฮ้ย โอ้โห ก็ตัวบอส ยิงตัวบอสอยู่ตลอดเลย OMG โอเค เราป้องกันไปก่อน แล้ว minigun ไว้ตรงนี้ freezer ไว้ตรงนี้ ฮะ อย่างน้อยก็ให้ป้อมไม่แตกอะหรือว่าป้อมคนที่เล่นไม่แตกอะ โอ้โห โอกาสแตกมันสูงมากเลยเนี่ยแต่
Holy moly.
ไม่ถึง minigun รู้สึกว่ามันกากจังวะ minigun นี่มันรู้สึกกากมากเลยอะ มันกาหลงโกงมาก โอ้โห minigun นี่มันรู้สึกว่ามันกากขนาดนี้วะ หรือว่ากูใช้ไม่เป็น โหรู้สึกว่าแนะนำรถมากกว่าสำหรับคนเล่นมือใหม่ ไม่แนะนำ minigun เลย แนะนำรถดีกว่าทุกคน ผมไม่แนะนำ minigun ผมบอกแค่นั้นแหละ แนะนำให้เอาไปรถดีกว่า ง่ายยื้อเวลา ค่อยๆยื้อเวลาไป โอ้โห แล้วจะเอายังไงดีกับไอตัวหำตัวด้านหน้า คือ20วิไหวไหม เฮ้ย20วิ15วิจะไหวไหม เราต้องมาดูกัน มันไปนู่นแล้ว มันหลุดไปแล้ว มันหลุดไปเยอะด้วย โอเค โหเลือดเหลือ3 เซตนี้ผมว่าผมไม่แนะนำว่ะ มันกากมากเลยเนี่ย มันกากมากเลยตรงๆ minigun นี่มันกากขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ผมคิดว่าไป Fullen คงไม่ไหวอะ minigun อะ แนะนำว่าถ้าจะเป็นไปได้ให้เอาเป็นรถดีกว่านะ ผมคิดว่ามันเล่นง่ายกว่านี้ เอามาลงด่านง่ายกว่านี้ ไม่แนะนำ minigun นะทุกคน แต่ใครจะเอาก็เอา แต่ผมไม่แนะนำกันแล้วกัน ตอนนั้นน่ะมันดี ตอนนี้มันไม่ดีละ ไปทูเวน รีบฆ่า รีบฆ่า รีบฆ่าไอ้หำพวกนี้ให้ไวสุด แล้วมาเล็งไอ้ตัวหำตัวนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ จะไหววะ เลือดถึงจะ3ก็เถอะเข้าป้อมไประเบิดเลยนะเฮ้ย โอเค minigun ขนาดนี้คิดว่าจะไหวไหม ไม่ไหวก็ไม่รู้ละ ไม่ไหวก็ไม่รู้แล้วว่าจะพูดอะไรดี ไม่ไหวก็ no comment สำหรับเซตเนี้ย โอ้โห นี่ทุกคนน่าจะแตกเลยนะเนี่ย ถ้าเวล โอ้โห ถ้าไม่เอาอะไรกันก็แตก แต่ว่าถ้าเกิดเอาอะไรกันก็มีโอกาสแตกอีกที โอ้โห ชิปเป็กละ
No! God, please, no!
เซตนี้ยังกากเลยทุกคน เซตนี้มันแบบ โอ้โห มันไม่ไหวอ่ะ นี่ขนาดแบบคิดแบบสุดแล้วนะเนี่ยว่าควรทำยังไงดี ก็คือแบบ มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ หรือว่ากูเล่นโง่เองวะ เอาเป็นว่าถ้าจะแนะนำก็ให้ซื้อเป็นรถแทน minigun เนี่ย ไอ้ minigun ตัวเนี้ยมันรู้สึกมันง่อยมากเลย นี่ขนาดเวล3อะเนี่ย รถเวล3ยังแบกไม่นานกว่านี้เลย แต่ว่ารถมันต้องรอใช่ไหม minigun ไม่ต้องรอแต่ถึงจะไม่ต้องรอก็เถอะแพ้อยู่ดี minigun นะไม่ต้องรอหรอกแพ้อยู่ดีเพราะว่ามันไม่ต้องรอเวลาแล้วมันจัดการทั้งทางนี้ไม่ได้แต่รถมันจัดการได้ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้จนถึงเจอมอน ถึงจะจัดการไม่ได้แต่ว่า minigun นี่โอ้โห แต่แค่ตรงนั้นแหละ ถ้าแนะนำก็แนะนำเป็น รถจะไปได้ไกลกว่าไปเว็บ30ได้เลย แล้วก็แพ้ถ้าเกิดมีแค่รถนะแต่ถ้าเกิดมีอย่างอื่นอีกก็ อาจจะดีกว่านี้หรือไม่ก็อัดเซตนี่อาจจะโหดก็ได้แต่แค่ผมเล่นไม่เป็นนะ ให้อัพฟาร์มน้อยลงแล้วก็มานั่งอัพมานั่งวางไอตัว freezer ให้มันเยอะหน่อยเนี่ย วางไปเลย วางไปเลย วางไปเลยอย่างเงี้ยประมาณนี้หรือเปล่าอ่ะ คือแบบวาง freezer อย่างเดียวเลยวางไปเรื่อยๆเลยแล้วก็อัพ commander มันจะได้ยิงไวๆดูดิยิงขนาดไหน โอ้โหยัง3 วิอยู่ดิ งั้นวางแล้วอัพเหรอ ไม่ได้ อ่ะอย่างนั้นก็ได้แค่นี้แหละสำหรับเซตนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอกลับคลิปเพียงเท่านี้เลยนะเพราะว่ามันไปได้แค่นี้แหละ มันสูงสุดละนะคิดแบบ วางแผนมาดีละสุดท้ายไปไม่ได้นะนี่มีการ5ตัวเลยนะเฮ้ยปกติรถ5ตัวอย่างนี้มันก็น่าจะไหวนะ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอโอเคแต่วันนี้ไปละบาย